โห เพื่อนๆ มาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ด พู้นน่ะ โอ้ย ละโงกส้มเพื่อนๆ ปาด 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 กลุ่มนี่ พู้นน่ะ ขึ้นมาหมดแล้วเด้อเพื่อนๆ พู้นน่ะ ครบแล้ว มืนตาขึ้นมาครบทุกอันแล้ว แล้วนี่เป็นละโงกส้มครับ ส้มคักอีหลี เหลือ โอ้โห สีน่ะ มันจะมีเหลืองแกมนิดนึง นี่เป็นชุดที่ป้าเพิ่นเอาเชื้อมาลงครับ ละโงกส้ม ละโงกส้มนี่เฮาจะพ้ออยู่ในป่า ส่วนมากก็เป็นนำภูนำโคกครับ สิบ่ค่อยเห็นในสวน นี่คือเฮาเพาะเชื้อได้แล้วเด้อเพื่อนๆ ส่วนมากถ้าเป็นอยู่ในสวนยางเฮานี่จะเพาะได้เฉพาะละโงกเหลือง ตอนนี้มีละโงกส้มแล้ว ปีหน้าเพื่อนๆ จะได้เห็นละโงกแดงครับผม กำลังเพาะเชื้ออยู่ โอ้โห พู้นน่ะ ละโงกแดงนี่จะสีสดใสกว่านี้ แดงจึ่งขึ่งพู้นล่ะครับ ปีหน้าได้เห็นแท้ เพราะเอาเชื้อเพาะเรียบร้อย ลงเรียบร้อยแล้วครับ พู้นน่ะเพื่อนๆ ปาด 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 พู้นน่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ อันนี้พอดีแกงครับ ใส่พอดีแกง พู้นน่ะ โอ้โห กำลังพอดีเก็บ ดอกนี่ใหญ่อีหลีนี่ครับ นี่ พอดีเก็บ มีอันนั้นติดเนี่ย ไข่ก็ขึ้นคือเก่าครับ มีไข่ขึ้นอยู่เด้อเพื่อนๆ บ่แน่ใจทางเทิงนี่มีบ่ ไข่ก็ขึ้นเบิ่งเนี่ย ตะเมาะแตะแมะก็มีอยู่เด้อเพื่อนๆ นี่ไข่เพิ่นขึ้น อันนี้แตกออกมาใหม่ผมบ่เห็น เห็นบ่เพื่อน สังเกตดินมันสิแตกๆ มันสิขึ้นเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห อลังการ อลังการ แถวนี้ก็ได้ สิแตกขึ้นมาฮอดพี้ละ เรื่อยๆ นะครับเพื่อนๆ เนี่ยดินลักษณะแตกๆ เดี๋ยวก็ขึ้นอีก บุ้ย คัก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  แต่ว่ากลุ่มนั่นติมันคือขึ้นคักแท้ โอ้โห มันฮากมันจุ่มกันอยู่หั่นบ่ ฮากเป็นมะรุมมะตุ้มอยู่หั่นบ่ <laughs> คือมาโหดมาพ้อได้พี้ล่ะ เอาให้เพื่อนเบิ่งคักๆ เลยครับ เออ ใกล้ๆ เนาะ ใกล้ๆ ดอกนี้บักใหญ่เลย เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ละโงกสีส้มพุ้นน่ะ อันนั้นแทงขึ้นมาสามอันอยู่นำกัน กลุ่มนี้แล้วมันคัก ปาด นะ อยู่ใกล้ๆ ต้นยางหน่อยๆ นี่แหละ เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งว่ามันส่ำใด นี่ต้นยาง อันนี้ต้นยางทันได้ครบปีซ้ำ โอ้โห มันได้อานิสงส์มาจากต้นใหญ่นี่ครับ นี่ละ ต้นนี้แหละที่มันออกหลาย ฮากมันทั่วแล้วครับ นี่สังเกตง่ายๆ เพื่อนๆ นี่ฮากยางแหละนี่ครับ พวกฮากฝอยมันเด้อ มันขึ้นกินหน้าดิน เพราะว่าหน้าฝนนี่มันขึ้นมาแล้ว มีแต่ฮากยางเด้นี่ แถวๆ นี้ มันคุมพื้นที่หมดแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าสวนเพื่อนๆ เป็นแบบนี้ก็สามารถที่จะราดเชื้อได้เลย ได้ราดเชื้อได้คือกันครับ แต่ว่าถ้าต้นน้อยๆ ส่ำนี้ก็ขุดแหละครับ ต้นน้อยๆ ส่ำนี้ ถมส่ำนี้คือกัน ต้นนี้นี่เขาปีเศษๆ แล้วครับนี่ ปีกว่าแล้วนี่ครับ ต้นนี้ ต้นนี้ปีกว่าแล้วเด้อ ต้นนี้ต้นสาม บ่ได้ครบปีนี่ครับ โอ้โห เฮาจะเก็บตอนบานเพื่อนๆ เพราะว่าผมจะเอาไปหมักเชื้อ ก็อาจจะเก็บประมาณตอนช่วงค่ำๆ พุ้นละ ปล่อยบานเลย เพื่อที่จะเอาไปหมักเชื้ออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเชื้อหมดแล้วตอนนี้ครับ ผู้ใดอยากได้ก็บ่ได้แล้ว หมักไว้ก็น่าจะเป็นประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าอยากลงเชื้อก็ลงเชื้อได้เด้อ ทุกฤดูเลยครับ หนาว ร้อน ฝน ลงเชื้อได้ทุกฤดูครับ เชื้อเห็ดนี่ แต่ใช้หลักการคือฝัง ถ้าราดต้องต้นยางใหญ่แล้ว แล้วก็ฮากฝอยขึ้นเต็มแล้ว คลุมพื้นที่แล้ว เฮาค่อยราด ราดก็ราดสมควรที่จะราดหน้าฝน เพราะว่าฝนมามันก็ดูดซึม ฮากฝอยมันก็จะขึ้นกินเนาะ มันก็จะโอเค แต่เฮาราดหน้าร้อนหน้าหนาว ดินแห้ง มันก็ ผมบ่เคยราดนะ ผมก็เลยบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด อาจจะระเหย หรืออาจจะบ่เกาะหน้าดิน หรือจั่งใดก็ มันอาจจะตายด้วยความร้อน อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆ ไว้ เพราะว่าตัวเจ้าของนี่บ่เคยไปราดช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนาะ ถ้าราดก็คือราดหน้าฝน ดินมันซุ่มมันก็อาจจะได้กินเลยนะครับ มันก็อาจจะไปเกาะปลายเซลล์ของอันฮากฝอยไปเลยเนาะ โอเค ฝากเพื่อนๆ แค่นี้แหละครับ เบิ่งๆ เอาให้เบิ่งอีกรอบนึง ใกล้ๆ นะ พูดอะ พูดอะ สมัยแกงนี่เนาะ คือสิหวานกรอบ นางยออ้อม นางยุ้ยเอ้ย นางอุ้ยเอ้ย มา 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 นางยุ้ยเอ้ย มาเอาเห็ดไปแกงเด้อ มาเก็บไปแกง นางยุ้ยเอ้ย โอเคครับ